ตอนนี้นะจ๊ะ ให้คลิปวันนี้ ตอนนี้นะจ๊ะก็อยู่กับ
นี่คือสารภาพของ
ได้เลย
อะไร
นี่คือสารภาพเขาไม่ยังนี่
อ่า
แอคชั่น
ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนี่คือสารภาพของหัวหน้ารุ่นปีหนึ่งนะครับ
รูป
สารรูปครับสารรูปผมสับสนทางสมองนี้
รูปกับภาพมันก็เหมือนกันอย่างเงี้ย
สังเกตจากการกลนี่น่าจะเป็น ปลายของลิ้นเนี่ยจะมากระทบกับ ส่วนต้นของไส้ ลิ้นไก่ มีลูกคอด้วยครับสังเกตดีมันจะมีลูกคอ
มีเล็กมีไวเบโต้ด้วยครับ
และขนาดพูดขนาดนี้มันยังไม่ตื่น
รถตกหลุมมันก็ไม่ตื่น
และมีแลกเกโต้ด้วย
ตอนนี้ไหล่ผมช้ำหมดแล้ว
มัน
หัวมันฟาดครับ
สังเกตปากครับก็จะเหมือนหมู
ใครกับการไม่ได้ใช้ดินเต้มานาน เลี้ยงกรนไม่ใช่เรื่องตลก
เดี๋ยวว่า คน
คนทั้งรถ เขาตื่น
ใช้ การวาก
ไอ้นี่หลับอย่างสบาย
เสียงคำราม
คือกวนแล้วก็ ดังแดงด้วยนะครับจมูกแดงแดงใจไป
เครื่องจักรของเขาเนี่ย
เอาพวกนี้ตื่น
การ
ตอนนี้เขาอยู่ในภวังค์ของเขาเราไม่อาจไปรบกวนได้
นะครับ
แม้ว่าเราพูดขนาดนี้เขายังไม่ตื่น
นี่คือมือกลองระดับแนวหน้านะครับแต่ว่าพันตัวมาเล่นคีย์บอร์ด นะครับเขาซื้อคีย์บอร์ดหมดไป200,000
ตอนนี้เล่นได้กี่บาทเลย
ตอนนี้ เขา
เพิ่งออกงานมาเรียก
เพิ่งแบบ บอกว่าตั้งแต่ เล่นคีย์บอร์ดมางานแรกครับวันนี้ ก็จะมีคนชมนะว่าสุดยอด
ไม่รู้เขาชมหรือให้กำลังใจหรือ
แต่เขา
ประชด
แต่คนที่ชมเนี่ย
ก็คำเอานะครับวันนี้นี่ดูหน้าตาก็เลย
คำหรือซาวครับ
คือไอ้เรื่องพวกนี้นะมันลงเฟซบุ๊กอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นของรุ่นคุณหรือว่า ปีหนึ่ง
อ๋อใช่ประธานรุ่น
อยู่ไหนปีหนึ่ง
อันนี้นี่ครับ
อ๋อ
ประธานรุ่นหายไปไหน
นี่เพื่อนคุณเนี่ย นี่เลย
อัพโหลด
เพื่อนคุณไหม
ความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆก็จะหายไปในวันนี้นะ เหลือ
เอาสิ
ดูข้างหลังหน่อยครับข้างหลังหน่อย
เราลองถอดกางเกงไหมครับ
ถ่ายข้างหลังหน่อย
นั่นคือ
ว่าไงครับรู้สึกไงกับการคนของเพื่อนคนตั้งแต่ม.4
วันนี้
คนนี้อยู่ด้วยกันมานะ
เคยแข็งไหมครับ
วันนี้ก็ว่าจะกลับบ้านแบบ
อ๋อดิกป่าเมา
เมา
ก็เลย ดูสิแอร์ข้างหลังติดไหม
ติดอยู่
พอเย็นอยู่
มือกันแหละ
ก็นะครับก็สมน้ำสมเนื้อนะครับก็ หอมปากหอมคอแต่ผมไม่หอมนะครับตอนนี้
สังเกตดูถ้ากล้องซูมได้นะครับจะซูมเข้าไปในปากจะเป็นลิ้น
มันแดดปลาหมึกมาครับ
พอมาก
ลิ้นจุกปากนะครับตอนนี้ก็คือลิ้นจุกปากแล้วอีกไม่นานครับโรงเย็น
เอาไทยโคราชไทยโคราช คือตอนที่เราถ่ายมา2 นาทีมันยังไม่ตื่นเลย
เอาตรวจฟันตรวจฟันครับตรวจฟันให้หน่อย หมอจุนครับหมอจุน
มันเป็นฟุตเนสที่ยาวนานมากนะครับ
ฟันขาสวัสดีครับแต่ว่ากลิ่นนี่ใช้ไม่ได้เลยครับ
น่าจะถอนเลยผมว่าน่าจะอุดฟันหน่อยนะมัน
ปูนหินปูนเยอะนะ
รับเต็มๆเลยแล้วนั่นน่ะ
และ น่าจะถอนน้ำปากเรามาเลย
ยังไม่ตื่นครับ ขณะใช้แก๊สชีวภาพยังไม่ตื่นครับ
วันนี้เขาโดนของแก้มนะครับ
ทั้งเขย่าทั้งอะไรรถก็ จะกระเด็นกระดอน
เราไม่ได้จัดฉากครับนี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริง
นี่คือเรื่อง นี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงผ่านจอ
ชีวิตจริง
คนล่าผี
เราคนแบบ
โอเคครับก็คงไม่อยู่ง่ายๆหรอกครับถ้าอัดไว้แค่
ยอม
memory โทรศัพท์ก็จะเต็ม
ถ้าเป็นสั่นๆไหมแบบ
เราจะไปอัปเดตเราจะไปอัพคลิปนี้ใน Facebook ของ
เฟซบุ๊ก
อะไรนะรุ่นของคุณเนี่ยรุ่นอะไรนะ
ยาง
ว่าที่ครับ
ว่าที่รุ่นที่สี่ ว่าที่
ผมไม่ให้รุ่นคุณก็ได้
เพราะอะไรเพราะอะไร
ผมจะบอกรุ่นพี่คุณเลย อย่าไปให้รุ่นมัน
อ้าว
มันนอนกลน
หัวหน้ามึงคน
หลับลึกครับหลับลึก
ตามอ่ะ
เอา
ให้เขาได้พักผ่อนให้เต็มที่นะ เพราะเขาเหนื่อยมากๆเขาดูสาวประกบกระเทยมาวันนี้
ขอให้นายพักผ่อนให้สบาย
ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน หลังเวทีตรงนั้น
ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ
ไม่ต้องห่วงเลย หลับเถอะหลับให้สบาย เพื่อน
หลับตาเถิดนะ
แล้วตาลงเวทไปเพลงเจ้า จ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
โอ้ย